สวัสดีครับนะนะ เลิกงานมาตอนนี้กี่โมงห้าโมงห้าห้าโมงกว่าๆนะ
นะ เนี่ย
อ่า มีเวลาครึ่งวัน กับหมายท่าแร่ ท่าแร่ฟิชชิ่งหมายดังตอนดังเราไม่มา
ถึงแล้ว ท่าแรกท่าแรก
<laughs>
เดี๋ยวคุยเข้าไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวรอดูครับ ว่าจะมีผลงานไหม จะมีตัว ได้ มันยังเข้าหรือเปล่าใช่ไหม กับหมายท่าแร่ครับ มาแล้วครับนะนะปลาตัวแรกของวันนี้โอ้โหพอจะได้ ปลาเนื้ออ่อนครับ ตัวสวยเลย นี่ครับนะนะ สวยเลย ปลาน้ำเงิน แม่น้ำเจ้าพระยาท่าแร่ครับ เขาได้ปลาสวายเราได้ปลาน้ำเงิน <laughs> หมันหมัน ย้ายหมายครับนะนะหมายที่สอง แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน ท่าแร่แย่เลย ตีเบ็ดไม่ได้เลยครับพวกลงข่ายกัน เดี๋ยวมาดูหมายสอง มีผลงานไหม
ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้ว อะไรวะ <laughs>
นี่แหละแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่ยังดีกว่าเมื่อกี้
ตัวแรกหมายที่สองครับ
เออ
นะ
ฮะ
ยังมีตัวให้เห็นยังดีกว่าเมื่อกี้หน่อย
เออ
ง่อยเลย
เอาวะ
เบาจัง ตอดเบาเบาเบา
ตัวเล็กนี่ มาแล้วหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยท่อแย่งเลย <laughs>
ยังใหญ่เลยอ่ะ
ท่อแย่งเลย
ตะกาตะกามได้สองตัวเลยนะเบ็ดอ่ะ
<laughs> เอาทีเดียวงับต้องอันเลย
ฮะ
ไม่อยู่
งับทีเดียวต้องอันเลย
อืมกู
กินครับไปเยอะเดี๋ยวเพื่อนรุด
เออ
แดกไปทั้งสองอันเลย
เวฟ เออรูดไปอีกตัว
เออ กูก็ตายแน่ เดี๋ยวตรงนี้
ดูตายเลยทีนี้ โอ้ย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 มีตู้เว้ย
โอ้ยตัวนี้สงสัยใหญ่ๆจัดเฮ้ย ฮะ
โอ้ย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 
ไม่รู้ โอ้โหเฮีย เอาแล้วล่ะ
เฮ้ยกำมังเว้ย โอ้ นึกว่าจะไม่เจอรูปร่างซะแล้ว หมานหมานหมาน มันดูตายเลย โอ้โหโคตรตัว สยูนะเฮ้ย
อะไร
สยู
ดึงใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ไหม
ดึงแรงเลยอ่ะน่าจะไอ้บางไม่ได้เทีย
น่าจะไอ้มัง
ดูด้วยอ่ะ
ดีนะเฮ้ย
ไม่ใช่
มาเข้าแล้ว น่ะ เกี่ยวท้อง
พวกน้อย ไปมังเว้ย
บังตัวซ้ายไม่เล็กเลยเหอะ
อืม
ใช้ได้ใช้ได
เออ้
หนึ่ง ดีกับทะเล <laughs> ไปทะเลแต่กลัวหมดไปสามสี่ห้าชุด หมดเลยแต่กลัว เราใช้ตะกั่วใหญ่ด้วยดูล่ะพอเปลี่ยนเป็นตะกั่วเล็กไม่ขาด
ซื้อห้าสิบกรัมอะ
ฮะ
ซื้อห้าสิบ ใช้
ตัวเล็ก ยังที
บ้าอะไร
ไม่รู้ยังไม่เห็นตัว
โก้
ไม่ได้โก้หรอก
ไม่ได้วิ่งไม่เอาจะวิ่งหรอ
เอาว่า
มีอะไรตักป่ะขึ้นไม่ได้หรอกอย่างนั้นน่ะ
ไปเอามา เดี๋ยววิ่งมา
เออเออก็ ดูอะไรอย่างนั้นน่ะเปิดเบรก ดึงไปเรื่อยๆเออปล่อยเบรกไป
ตัวขาวๆคล้ายๆยี่สกก็เมื่อ
ฮะ ปล่อยเบรกไปเรื่อยๆให้มันดึงเบรกไปแล้วให้ปลอเข้ามา ให้มันเหนื่อยไปเลยถ้าจะยกก็ต้องเล่นให้เหนื่อยเลย ปล่อยเบรกไปดึงตัวเข้ามาให้มัน เพิ่งให้ขึ้นมาถ้าขึ้นมันสะบัด
เร็วไอ้อัน
เล่นให้เพลียเลยแต่ตั้งง่ายๆเออนั่นแหละปล่อยเบรก
ยี่สกใช่
กาว่า
ไม่ใช่อ่ะตัวข้าว
มันก็จะอยู่ดิ ว่าไอ้ อุ้ยน้ำมันไหลเนี่ย ปิดเบรกหน่อย
ไอ้โผล่
ไอ้พรม
ไอ้ผมย่อย
พรมย่างใหญ่เลยอะ
อะไรวะ ยี่เหยียดเบลอเลย
พรม
วู้
พรมใหญ่
ยอด
เออ
เออ
มาแล้วครับ
พรมใหญ่พรมใหญ่
อ่ะถ่ายรูปตรงนี้ให้ที กดตรงเนี้ย เนี่ยริมเนี้ยเห็นป่ะ
อืม
กินแรงป่ะ
ไม่ได้หรอกติ๊กติ๊ก
เอายัง
อ่ะ กดยัง
อ้าวกดแล้ว
โอเค ไอผมครับ โคตรพ่อโคตรแม่ผม <laughs> ยอด
ไปปะ เออตัวเดียวคุ้ม
ឆ្ងល់អ្នកដែលជួបជុំស៊ីផឹកកាន់កែវជុលពឹកថាលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះទើបតែចេញមកពីពេទ្យអង្គុយលេងបានមួយផ្លែតក៏លើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាទៅវិថីចុះចាំបាច់បខំអីឲ្យលើកដាច់លើកដាច់បើផឹក
อะไรวะ แย่ง
เยี่ยงไงทงกระตุกยังกับปลาใหญ่เลย ครับนะผลงานรวม ตัวสวยเลยครับ ไอ้ผมยักษ์ <laughs> ก็พอได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยดีนัก เอ่อ มันได้เวลาสมควรที่เราจะต้องกลับกันแล้ว ก็เป็นผลงานรวม มีปลาใหญ่อยู่ตัวเดียว แล้วก็ปลา น้ำเงินอีกหนึ่งตัวที่ได้อยู่ที่ท่าแร่ เดี๋ยวมารอดูกันว่าทริปหน้าผมจะไปโดดีดง ทำคลิปดีๆให้นะได้รับชมที่ไหน ติดตามกันดูครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ